วันนี้ไอเดียพาแม่หลบร้อนมากินบุฟเฟ่แบบไม่อั้นที่มาซารุชาบูแอนด์ซูชิใครยังไม่เคยมาตามมาทางนี้เลยค่ะ มาเปิดกันที่เนื้อวากิวออสเตรเลีย
สัมผัสนุ่มฉ่ำรสชาติดีมากเลยค่ะ
คาโกชิมะวากิวเนื้อนำเข้าคุณภาพเยี่ยม เนื้อนุ่มมาก จะเรียกว่านุ่มละลายเลยก็ว่าได้นะคะชิ้นนี้
มาต่อกันที่ซีฟู้ดเขาจัดเต็มมาแบบไม่ต้องกลัวน้อยหน้า
เนื้อปลาเก๋าทะเลชิ้นใหญ่ เนื้อปลาแน่นหนึบ กินคู่กับข้าวผัดกระเทียมเข้ากันมาก
กุ้งแม่น้ำกับน้ำซุปต้มยำเมนูสุดฟินของชาวไทย กุ้งแกะจานเนี้ยตรงปกแน่นอนเพราะแกะเองกับมือราดตามด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดอีกนิด หน้าตาแบบเนี้ยกินได้ไม่เบื่อเลยค่ะ
ซาชิมิเขาจัดมาเต็มทั้งทูน่าฮามาจิ แซลมอน เป่าฮื้อ หอยปีกนก โอ้เยอะมากจะไม่หมด เรียกว่ายกมาเกือบทั้งทะเลญี่ปุ่นแล้วละมั้ง
เมนูซูชิที่เนี่ยเขายกกันมาเป็นกองทัพเรียกว่าเรียงหน้าเข้ามาแบบรับมือไม่ทันเลยค่ะ ทางร้านเขายังมีเมนูให้เราเลือกสั่งกินอีกเป็นชุดเยอะเลยนะคะ
ร้านมาซารุชาบูแอนด์ซูชิบุฟเฟ่
จะอยู่ในโครงการ Crystal Design Center
อาคาร เค สี่ ชั้นสองนะคะ